ครับสวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านสวัสดีพี่บอมนะครับก็
เชิญเลยครับ
สำหรับตัว BGRIM วันนี้เราก็มีการปรับ target price ขึ้นนะครับยังเป็น outperform เหมือนเดิมโดยหลักๆเนี่ยมองอยู่ 3-4 เรื่องนะครับเรื่องแรกคือเรามองว่าการกดดันจากภาครัฐต่อเรื่องค่าไฟเนี่ย ลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับถ้าจำกันได้ช่วงปีถึง2ปีที่ผ่านมาเนี่ยปกติทางกกพ.นะครับเขาก็จะคำนวณค่าไฟออกมาแล้วประกาศออกมาว่าเท่านี้แล้วทางภาครัฐก็จะมากดอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าในช่วง รอบนี้กับรอบก่อนหน้าเนี่ย ไม่มีละนะครับเพราะว่าค่าไฟมันได้ต่ำกว่าเป้าหมายของทางภาครัฐที่4บาทต่อหน่วยละนะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่า ตั้งแต่ตอนนี้ไปเนี่ยการแทรกแซงจากทางภาครัฐต่อเรื่องค่าไฟฟ้านะครับน่าจะลดลงอย่างมีนัยสำคัญซึ่งอันนี้ก็เป็นข้อดีต่อกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตรากำไรหรือเป็นเรื่องของความเสี่ยงก็ตามนะครับที่อาจจะทำให้กลุ่มเนี่ยมีการ re-rate valuation กลับขึ้นมาได้เพราะว่าความเสี่ยงจากเรื่องนโยบายอะไรพวกนี้ลดลงนะครับส่วนของ Energy Price นะครับไม่ว่าจะเป็นราคาแก๊สหรือว่าราคาถ่านหินก็ปรับลดลงมานะครับโดยปัจจุบันเนี่ยราคา pool แก๊สอยู่ที่ประมาณ280บาทต่อ MMBTU แล้วนะครับก็ปรับลดลงมาประมาณ 7% จากไตรมาส 2 ที่ผ่านมานะครับซึ่งถ้าเทียบกับค่าไฟ เนี่ยปรับลงมาแค่ประมาณ 1% นะครับเพราะฉะนั้นเราคิดว่า margin ของช่วง Q3 Q4 เนี่ยน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับ Q2 ก็คิดว่าของ BGRIM เองนะครับตัว Gross Margin น่าจะกลับมาอยู่ในระดับประมาณสัก 19% 20% ในช่วง Second Half ของปีนี้ได้นะครับโดยเฉพาะถ้าเทียบกับ Q2 ที่มีจ่ายค่าแก๊สย้อนหลังไป ตรงนั้นก็เป็น one time นะครับที่ทำให้ margin ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรื่องที่3นะครับจะเป็นเรื่องของความเสี่ยงของโครงการลงทุนในต่างประเทศที่ก่อนหน้านี้มีประเด็นว่าโซลาร์ฟาร์มของ BGRIM เนี่ยในประเทศเวียดนามนะครับ500 เมก ตรงนี้เนี่ยทางรัฐบาลเวียดนามหาวิธีการปรับค่าไฟลงนะครับแล้วก็กระทบโครงการพลังงานทดแทนในประเทศเขาเนี่ยประมาณ40กว่าโครงการนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นการลงทุนจากต่างประเทศนะครับซึ่ง BGRIM ก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่ว่าหลังจากที่เราอัปเดตกับทางบริษัทแล้วก็หลายๆบริษัทเลยที่เรา cover นะครับไม่ว่าจะเป็น Gulf ไม่ว่าจะเป็น EGCO ราชบุรี นะครับ ทุกคนพูดคล้ายๆกันว่าโอกาสที่จะปรับค่าไฟลงเป็นไปได้ยากเพราะว่าเซ็นสัญญากันไปแล้วนะครับแล้วก็ทางโครงการก็ทำถูก ขั้นตอนทุกอย่างนะครับแต่ว่าทางภาครัฐของเวียดนามเนี่ยเขามาบอกว่า มันจะมีใบอนุญาตหนึ่งนะครับที่ ออกมาทีหลังเป็นกฎหมายทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถ ย้อนคืนไปสู่โครงการที่ COD ไปก่อนหน้านั้นแล้วได้นะครับเพราะฉะนั้นคิดว่าความเสี่ยงของโครงการนี้ที่จะโดนปรับค่าไฟลง มีโอกาสน้อยนะครับแล้วถึงโดนเนี่ยคิดว่า ผลกระทบอาจจะไม่ได้เยอะเหมือนที่ตลาดคาดหรือเหมือนที่เราเคย run sensitivity ไว้ก่อนหน้านี้นะครับเรามีการปรับประมาณการกำไรปี 2025 ขึ้นประมาณ 4% แล้วก็ปี 2026 ขึ้นประมาณสัก 10% นะครับมาเป็น 2,300 ล้านแล้วก็ 2,700 ล้านนะครับเนื่องจากว่า พวกเรื่องของค่าไฟเนี่ยปรับตัวลดลงน้อยกว่าที่เราคาดนะครับก็คิดว่า margin น่าจะดีขึ้นส่วนปี 2027 เรามีการ factor in ตัวธุรกิจ Data Center เข้าไปนะครับเลยปรับกำไรลงประมาณสัก 6% เพราะว่าปีแรกที่เขา ramp up เนี่ยคิดว่ามันน่าจะยังขาดทุนอยู่นะครับ ก็เรา maintain เป็น outperform rating นะครับมีการปรับราคาเป้าหมายขึ้นจาก 12 บาทขึ้นมาเป็น 15 บาทนะครับหลักๆคือเรา incorporate ตัว value ของโครงการ Solar Farm ที่เวียดนามกลับเข้าไปจากที่ก่อนหน้านี้ที่ความเสี่ยงเยอะๆเนี่ยเราถอดมันออกไปนะครับแล้วก็บวกโครงการ Data Center ที่เขาจะทำในปี 2027 เข้าไปนะครับก็ได้ target price ใหม่ที่ 15 บาท สำหรับตัว BGRIM ครับผม
โอเคครับท่านพี่ถามนิดนึงหลักๆเลยคือ เรื่องของค่าไฟในเวียดนามเนี่ยอธิบายกับคุณฟังนิดนึงเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหมันกด ราคา โรงไฟฟ้าหลายตัวโดยเฉพาะ BGRIM ลงในช่วงที่ผ่านมาเพราะมีความกังวลเรื่องรัฐบาลจะมีการกดค่าไฟลงมาเนี่ยณตอนนั้นน่ะข่าวมันคือยังไงนะมันกดจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่แล้วกำไรของ BGRIM เนี่ยถูกหายไปเท่าไหร่นะแล้วตอนนี้ เหมือนกับภาพมันเริ่มกลับกันคือคาดการณ์ว่าอาจจะกดไม่ได้เหมือนที่เคยพูดไว้อธิบายให้ฟังนิดนึงเพราะว่าเรื่องนี้มันคือ key takeaway สำคัญของ paper ฉบับนี้
ครับก็สำหรับตัว ค่าไฟนะครับคือตั้งแต่ช่วง ต้นปีมาเนี่ยทาง regulator ของ
อืม
เวียดนามแล้วกันนะครับบวกกับ EVN EVN ก็คล้ายๆกับ EGAT บ้านเรานะครับก็มีการจ่ายค่าไฟ มาให้โครงการพวกโซลาร์ฟาร์มกับวินด์ฟาร์มเนี่ยลดลงนะครับจากเดิม
อ๋อ
ตอนที่เขาเซ็นสัญญาเนี่ยเขาได้อยู่ประมาณ9เซนต์ต่อ หน่วย นะครับแต่ว่าทาง EVN เนี่ยจ่ายมาแค่7เซนต์ต่อหน่วยอันนี้ตัวเลขคร่าวๆนะมันจะมีจุดทศนิยมมากกว่านี้นะครับซึ่งมันหายไปประมาณสัก2เซนต์
อืมอืม
ซึ่งในเวียดนามเนี่ยโครงการ โซลาร์ฟาร์มกับ wind farm ที่ COD มันจะแบ่งเป็นปีนะครับ เช่นสมมุติ COD ก่อนปี 2020 จะได้ rate หนึ่ง COD ปี 2021 ได้ rate หนึ่งปี 2022 ได้ rate หนึ่งปี 2024 ได้ rate หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งของ BGRIM เนี่ยความจริงก็คือ COD มาตั้งแต่ก่อนปี 2020 แล้วนะครับ ก็จะได้เป็น rate คล้ายๆล็อตแรก
อืม
ซึ่งมันสูงหน่อย นะครับ ในขณะที่ ตัวของ rate ใหม่เนี่ย เขาบอกว่า คือเมื่อก่อนมันจะมีใบอนุญาตก็คือเซ็น PPA แล้วก็ COD เลยนะครับ แต่ว่าหลังจากปี 2020 เป็นต้นมาเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยมันต้องมีใบอนุญาตอีกใบหนึ่ง เรียกว่า ตัว completion certificate อะไรประมาณนี้ก็คือสร้าง solar farm เสร็จต้องไปขอใบนี้ ก่อนที่จะ COD นะครับ แต่ว่าอันนี้มันเป็นกฎหมายหลังจาก ที่โครงการนี้ COD ไปแล้ว ก็คือเปลี่ยนรัฐบาลแล้วเขาก็ออกมาบอกว่าเฮ้ยมันต้องมีใบนี้ด้วยนะครับ ซึ่งก็โอเคก็ไม่มีปัญหาทางโครงการก็ไปขอใบนี้มาได้ในปีสมมติปี 2021 นะครับ แล้วพอมาปีต้นปีเนี้ยทางการไฟฟ้าก็ออกมาบอกว่าเอ้ย เราจะนับวัน COD จากวันที่ได้ใบ completion certificate นี้ นะครับซึ่งสมมติ BGRIM ได้มาในช่วงปี
อ๋อ อืม
2020 อะไรแบบเนี้ย
เข้าใจแล้ว
มันก็จะไปใช้ค่าไฟของปี 2020 ซึ่งก็คือประมาณ 7 เซนต์ นะครับแทนที่จะเป็น
อืม
9 เซนต์ที่เขาเซ็น PPA ไปเมื่อตั้งแต่ก่อนปี 2019 นะครับ ตรงนี้มันก็เลยเป็นประเด็นว่าเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้เหรอแบบกฎหมายนี้มันออกมาทีหลัง
อืม
แล้วจะมาบังคับใช้กับโครงการที่
อืมอืม
COD ไปก่อนหน้านั้น ซึ่ง
อืม
ตามหลักมันก็ไม่ค่อยจะ make sense เท่าไหร่นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการ negotiate แล้วกัน ว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นยังไง แต่จากที่อัปเดตมากับหลาย ๆ บริษัทคิดว่า ผลของการ negotiation น่าจะออกมาเป็น positive นะครับ
อืม ซึ่งก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะเท่าที่
ก็ประเด็นนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ซึ่งเราอาจจะเห็นอาจจะแต่หมายความว่าไม่ได้แบบเห็นทันเร็วๆนี้นะแต่เราก็มองว่าในระยะกลางอาจจะเป็นแบบปลายปีนี้ต้นปีหน้าแล้วกันนะครับอ่ะท่านครับอีกประเด็นหนึ่งครับเรื่องการ delay ของการ COD ในไต้หวันปะมันเป็นยังไงบ้างครับ
จะเป็นโครงการในเกาหลีใต้นะครับ เป็นโครงการ
เออก็ที่เกาหลีเออเกาหลี
ลมที่อยู่นอกชายฝั่งก็คือ offshore wind farm ซึ่งความจริงมัน
อืม
delay มาตั้งแต่ คือตอนแรกเนี่ย ทางบริษัทก็กะจะ full COD ตอนปลายปีนี้นะครับ ก็คือปลายปี 2025 นะครับซึ่งในโครงการนี้มันใหญ่เพราะว่าคือมันมี
อืม
2 เฟสนะครับ ชื่อ โครงการ นากวาวนะครับ
อืม
BGRIM เนี่ยถือหุ้นอยู่ครึ่งหนึ่งนะครับรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ360เมก ซึ่งถือว่าเยอะนะครับซึ่งเฟสแรกเนี่ยตอนแรกจะ COD ปลายปีนี้แต่ว่าก็เลื่อนไป นะครับเพราะว่าไม่ว่าจะด้วยเรื่องการก่อสร้างพอไปก่อสร้างในทะเลมันก็อาจจะมี difficulty ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยมี delay บ้างนะครับก็ณปัจจุบันคิดว่าน่าจะ COD ได้กลางปีหน้าก็คือกลางปี 2026 นะครับ ซึ่ง ตรงนี้คิดว่าไม่น่าจะ delay ไปมากกว่านี้แล้วนะครับเพราะว่าปัจจุบันก็เริ่มลงเสา ติด turbine เลยเรียบร้อยแล้วแล้วทางบริษัทคาดว่าจะ partial COD ก็คือแบบพอเสาบางต้นเสร็จก็จะเริ่มเดินเครื่องเลยได้ตั้งแต่ช่วงประมาณ Q4 ปีนี้ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะเห็น พวกรายได้อะไรพวกนี้ book เข้ามาในช่วง Q4 บ้างสำหรับของโครงการนี้ นะครับก็ก่อนหน้านี้เป็น concern เพราะว่าไอ้โครงการนี้มัน generate กำไรเยอะเพราะ capacity มันใหญ่ นะครับแบบ BGRIM เนี่ยมี capacity รวมอยู่ประมาณ 2,700 เมกนะครับโดยประมาณ 2,600 2,700 ประมาณนี้ ซึ่งถ้าโครงการนี้ขึ้นเนี่ยประมาณ 300 กว่าเมกเนี่ยก็ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับก็เยอะ เพราะฉะนั้นคนตลาดก็ค่อนข้างจะคาดหวังกับโครงการนี้แล้วกันว่ามันจะเป็น earning generator ได้ในช่วงปี 2526 27 นี้นะครับแล้วพอมัน delay เนี่ยก็เลยโดน sell off ลงมาในช่วงก่อนหน้านี้นะครับแต่ปัจจุบันคิดว่า กลางปีหน้าเนี่ยน่าจะค่อนข้างเป็นไทม์ไลน์ที่ solid ในการ COD ได้นะครับ
โอเคได้เลยครับวันนี้ขอบคุณทางท่านมากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ